ช่วงนี้นี่อยู่วัดตลอด แต่ถ้า กิจนิมนต์เดือนหน้านี่ก็วันที่ สิบเอ็ดนี่เป็น สิบสองเนาะที่สมุทรสาคร สิบห้าที่
สิบเอ็ด สิบ
ที่สมุทรสงคราม
สิบเอ็ดสิบสองสมุทรสาคร
งานพุทธาภิเษก
สิบห้า
ใคร นั้นก็ขึ้นมาเหมือนเดิม
สมุทรสงคราม สวัสดีครับ ก๊อกก๊อกนิวครับ วันนี้วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ผมอยู่ที่วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยม อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ลูกศิษย์กำลังถวายภัตตาหารเช้าหลวงพ่อชุมพรสันตสีโลครับ วันนี้ก็มีคณะจากโรงพยาบาลอำเภอนามนนะครับ มาร่วมทำบุญด้วยนะครับ คณะจากโรงพยาบาลอำเภอนามนนะครับ มาร่วม ถวาย ภัตตาหารเช้าหลวงพ่อชุมพรครับ ตอนนี้ลูกศิษย์ก็ถวายภัตตาหารเช้าหลวงพ่อชุมพรเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้หลวงพ่อขึ้นรูปเดียวนะครับ หลวงตากับครูบาติดกิจนิมนต์ภายในหมู่บ้านครับ บนศาลากลางประเรียนก็มีญาติโยมมาร่วมทำบุญเยอะมากนะครับ อันนี้คือคณะจาก โรงพยาบาลอำเภอนามนนะครับ มาร่วมทำบุญในวันนี้
เจริญพร เดี๋ยวถวายสังฆทานนะ ถวายสังฆทานแล้วก็รับพรทีเดียวเลย มาถวายสังฆทานนะ ถวายสังฆทานแล้วก็รับพรแล้วก็กินข้าวกินน้ำกันก่อนวันนี้มีโยม เท่าไหร่
ประมาณแปดสิบเก้าสิบคน
นะ มาถวายสังฆทานกันก่อน
ถวายสังฆทาน
นะเข้ามาเลย มาเลย
อันนี้เกิดแรกเลยนะครับ
กรีดบ่ครับกรีดบ่
บ่เป็นหยัง
กรีดบอกเด้อ
บ่กรีดแล้วครับ
มีสัญญากันห้ามถ่ายบ่งามก็พอ
คณะจากโรงพยาบาลอำเภอนามนนะครับ มาถวายภัตตาหารเช้าแล้วก็มาถวายสังฆทาน ที่วัดป่าอรุณธรรมนะครับ
วางใส่ผ้าท่านเลยครับ
คุณแม่คุณแม่สงบนะครับ มาถวายขอพรให้ลูกสะใภ้นะครับ สาธุบุญด้วยกันนะครับ
ถวายท่านเสร็จยกมือไหว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยกล่าวท่านทีเดียวนะครับรอก่อนนะ
สังฆทานวันนี้นะครับ ถวายสังฆทานที่วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักแหลกอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ถวายสังฆทานวันนี้
ครับเดี๋ยวรับพรนะครับ
ถวายสังฆทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รอรับพรจากหลวงพ่อครับ
เอาไม้สีฟ้ามาหน่อยตัวนี้สัญญาณมันเหมือนไม่ค่อยถึงนะพี่
อ่าแล้วก็จะรับพรเลย พรตรงนี้ตายแล้ว พร พรรับพรแล้วก็รวมรับประทานอาหารกันก่อนเดี๋ยวประมาณสิบเอ็ด แล้วบ่ายโมงก็จะได้ขึ้นมาเดี๋ยว บ่ายโมงใช่ไหม
ครับอาจารย์ครับ
บ่ายโมงขึ้นมา โยม โยมก็มา ทุกวันนะโยม รับโยมทุกวัน วันนี้วันครูหมู่คณะหมู่หลวงตา พระครูบา พระลุงวัดก็ไป รับกิจนิมนต์ที่ ในโรงเรียนของคณะครูมานิมนต์ไป อาจารย์ก็ได้อยู่ที่นี่ ถ้าจะไปหมด โยมก็จะไม่มีพระ ทำบุญที่วัดก็เลยอยู่รูปเดียว หลวงตากับครูบาก็ ไปรับภัตตาหารที่โรงเรียน ทุกปีเขานิมนต์ไปทุกปี ในโรงเรียนในวันครู วันวันเด็กก็ไปนะแต่ว่าปีนี้พระอาจารย์ติดแล้วก็รับโยมอยู่ตลอดก็เลยไม่ได้ไป แต่ ช่วงนี้นี่อยู่วัดตลอด แต่ถ้า กิจนิมนต์เดือนหน้านี่ก็วันที่ สิบเอ็ดนี่เป็น สิบสองเนาะที่สมุทรสาคร สิบห้าที่
สิบเอ็ดสิบ
ที่สมุทรสงคราม
สิบเอ็ดสิบสองสมุทรสาคร
งานพุทธาภิเษก
สิบห้า
ไป แล้วก็ขึ้นมาเหมือนเดิม
สมุทรสงคราม
แต่ไปไม่นาน
สิบเอ็ดสิบสองครับ
วันนี้วันที่สิบหก
กุมภาพันธ์
วันครู พรุ่งนี้วันโชค ดี เออเมื่อวานนี้วินาที ดีนะ <laughs> วันนี้ก็ดีวันนี้ก็ดี
วันนี้ก็ดี
วันนี้ก็ดี เราจะได้สิ่งที่ดี ไป เอาตั้งใจรับพร
จ้า
ยะถา วะริวะหา ปุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวะเม วะอิโต ดินังเป ตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเม วะ สมิชฌะตุ สัพเพ ปุเรนตุสังกัปปา จันโท ปนรัสโส ยะถา มณิโชติ ระโส ยะถา สัมเบ ติโย วิวัชชันตุ สัพพะโลโควินัสสตุ มาเต ภวัตวันตรายโย สุขีติขายุโก ภวะ อัมภิวานนาสีลิสา นิจังวุฒา ปจายิโน ชตังราธรรมาวัฏันติ อายุวันโน สุขัง บา ลังรัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยังเตสสะ ดวงคำลา
จ้า
พยาเว
จ้า
นะ โสกาสันตุปันตวา
จ้าสวยๆ
อันเวกันตรายันติ วินัสสันตุ เสสโต สัมยาสินทินทนังราภังโสทีบกยังสุขังบาลัง เสมริอายุจวันโนจา โภคังวุติจยสวา สันตวัสสันจอายุจา จีวาสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัมปมังคลัง รักขันตุสัมปเทวตา สัม มุทธานุภาเวนะ สัมปธัมมานุภาเวนะ สัมปสังฆานุภาเวนะ สดาโส ทีภวันตุเต เตรียมตัวไหว้พระพร้อมกันนะพร้อมกันเลยพร้อมกันเลย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สังฆังนะมา
กราบสามครั้ง เดี๋ยวไปร่วมไปรับประทานอาหารกันก่อน ไปกินข้าวกินน้ำด้วยกันกันเด้อ อย่าเฝ้ากลับบ้านนะ ว่าวัดบ่กินข้าวอยู่วัดบ่ได้บุญเต็มเด้อไม่ออก กินข้าวกินน้ำบ่
ครับ รับพรจากหลวงพ่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะลงไปรับประทานอาหารร่วมกันที่โรงครัวครับ